ตัวนี้เป็นลูกสาวเบิ้มพันล้านครับ อายุสองปีกว่า สถานะตอนนี้ผสมช้างอุดรได้เดือนกับสิบมือครับ
ว้ากระดูกแข้งขาเพิ่นคือคักแท้ฮ้อยโย
ครับผม สูงร้อยสี่สิบเอ็ดครับตัวนี้
โอ้ที่แรกพี่น้องจุงม้าฮ้อยโยจุงม้าผมว่ามันควายผู้น้อยครับผมได้ไปย่างซ่องเบิ้งไหมพี่น้อง
<laughs>
<laughs> กระดูกแข้งขาลำตัวเพิ่นโอ้ได้เบิดเลยครับ
ได้ครับ
นี่แม่หน้าตานี่แม่ฮ้อยโยครับเพิ่นหัวโหนกไงครับไหมครับ
ครับผม ออกสไตล์พอเลยครับ
ราคานะครับฮ้อยโย
สามหมื่นหนึ่งพันบาทครับ
อันหนึ่งพันนี่ให้ต่อเลยครับ
ให้ต่อครับผม
<laughs> ไอ้แว่งหลุดฟังสามนี่พอสิได้ป่ะครับ
<laughs> ได้ครับผมได้ครับ
ได้เนาะ
จึงโทรมาต่อครับผม โทรมาคุยได้ครับ
โอ้แมนแมนแมนพี่น้องกะถามว่าควายเป็นเลี้ยงบ่บ่ต่อมเบิงเนาะพี่น้องเนาะกะค่อนข้างจะเป็นเลี้ยงกับกับราคาที่ฮ้อยโยเปิดไว้นะครับ
ครับท่องกับท่องกับกล้วยยักษ์ครับ
อ่า โอ้ผสมเพชรตะวันไว้เนาะควายยักษ์เนาะ
ครับผมครับ
ครับคันพี่น้องอยากได้พันธุกรรมของเพชรตะวันนะครับ
ครับ
ราคาในราคานี่เนาะ
แม่นครับ
ก็สามารถต่อรองกับฮ้อยโยโดยตรงพี่น้องสู่เท่าใดไว้เท่าใดก็ค่อยสอบถามกับฮ้อยโยโดยตรงเด้อพี่น้องครับฮ้อยโยสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้วันนี้เอาอย่างมาฝากพี่น้องเนาะครับ
ควายแม่สาวครับผม
โอ้แม่สาวอยู่ข้างในเลยครับ
ไงครับ ลูกเบิ่มพันล้าน
อีเอาฮ้อยโยครับแนะนำตัวให้พี่น้องที่เบิ่งคลิปนี้จักน้อยนะครับที่พี่น้องท่านใดยังไม่รู้จักไหมครับ
ครับผมฮ้อยโยครับ บ้านหนองปลาขาวตำบลหนองสวรรค์อำเภอเมืองหนองบัวลำภูครับ
เบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดศูนย์ หนึ่งเจ็ดสาม เก้าหกหนึ่งสอง ครับ
โอ้ฮ้อยโยครับตัวนี้แม่
ครับผม
รายละเอียดเป็นไงครับ
ตัวนี้เป็นลูกสาวเบิ้มพันล้านครับ อายุสองปีกว่า สถานะตอนนี้ผสมช้างอุดรได้เดือนกับสิบมือครับ
ว้ากระดูกแข้งขาเพิ่นคือคักแท้ฮ้อยโย
ครับผม สูงร้อยสี่สิบเอ็ดครับตัวนี้
โอ้ที่แรกพี่น้องจุงม้าฮ้อยโยจุงม้าผมว่ามันควายผู้น้อยครับผมได้ไปย่างซ่องเบิ้งไหมพี่น้อง
<laughs>
<laughs> เอาบอกดีเลยครับฮ้อยโย
ครับ
ว้ากระดูกแข้งขาลำตัวเพิ่นโอ้ได้เบิดเลยครับ
ได้ครับ
นี่แม่หน้าตานี่แม่ฮ้อยโยครับเพิ่นหัวโหนกไงคักไหมครับ
ครับผม ออกสไตล์พอเลยครับ
โอ้ยเข่าก็ใหญ่คักแม่ผมก็ว่ามันควายผู้น้อยคักเลย
<laughs>
โอ้ได้ครบเปิดเด้อพี่น้องตาแต้มแจ่มจำเนาะ
ครับผม
ครับคอสองอ่องถุงน่องขาว
ครับ
ป๊าดจีบเล็บเปิ้นหนาคักฮ้อยโย
หนาใหญ่ครับผม
แข้งขานี่แล้วสวรรค์คักไหมครับ
ครับ
อุ้ยเพิ่นเกิดจากแม่ใหญ่บ่ฮ้อยโย
แม่ร้อยสี่สิบห้าครับ
ป๊าดสวรรค์แท้พี่น้องผมก็มักแข้งเลยครับ
ตัวนี้เพิ่นเพิ่นผสมตะหน่อยเพิ่นครับนี่เมื่อได้สองปีกว่าเพิ่นผสมแล้วครับ ผสมได้ได้เดือนกับสิบมื้อ
ป๊าด โอ้ถ่วมหัวฮอยโยเลยครับ
ครับ
<laughs>
<laughs>
โอ้ใหญ่เลยครับฮอยโยเลยครับ
ครับผม
ป้าติดทองใหญ่บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง
แม่นครับ
โอ้ผมเบิ่งแล้วควายนี่เพิ่นบ่หยุดใหญ่เด้พี่น้องเพิ่นสิไปคักกว่านี้เด้ครับ
ไปครับไป
ราคานี่ต่ำแสนบ่ฮอยโย
ต่ำครับต่ำหลายครับเปิดไว้ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทครับ
อีหลีบ่ครับ
แม่นครับ
ยังต่อได้บ่นะครับ
ต่อได้ครับผม
ป้าพี่น้องผมแนะนำเลยครับ
เอาไปพัฒนาซอยกันครับ
คือควายตัวนี้เพิ่นจะเป็นควายแม่สาวลูกแรกเด้อพี่น้อง
ครับผม
เป็นลูกสาวของเบิ่มพันล้านเพิ่นได้เบิดเลยครับกระดูกแข้งขา ลำตัวเพิ่นหนาเนาะฮอยโย
ครับแม่นครับ
แล้วก็เพิ่นจะได้ความยาวพร้อมปกติ ลูกเบิ่มพันล้านนี่เพิ่นจะบ่ค่อยยาวปานใดเลยครับ
ครับได้แม่ครับความยาวครับ
แต่ตัวนี้เพิ่นยาวไหมครับ ป้าฮอยโยผมมาครับเลยครับ
ครับ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่เลยครับดิ
<laughs> ใหญ่ครับใหญ่ตัวนี้
เออหน้าตาเลยพี่น้อง
สไตล์พ่อเลยนะครับหน้าตา ข้อหนา
เพิ่นไม่ซื้อบ่ฮอยโย
บ่ได้ตั้งครับผม
ไว้ตั้งให้เนาะ
แมน
ให้เจ้าของไม่ไปตั้งเอาเนาะ
แมนครับผม
โอ้เด็ดครับพี่น้องบอกเลยครับของแท้บอกเลยของแท้
เด็ดครับขนาดมื้อนี้น้ำบ่ได้อาบด้วยครับ
<laughs> ฮอยโยครับเดี๋ยวขอตัวละเอียดเพิ่มเติมให้พี่น้องที่เบิ่งคลิปนี้ตัดสินใจอีกจักรอบครับ
ครับตัวนี้เป็นลูกสาวเบิ่มพันล้านครับสูงร้อยสี่สิบเอ็ดสถานะผสมช้างอุดรได้เดือนกับสิบมือครับเปิดไว้ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท
เบอร์โทรน้ำแน่ครับเบอร์โทรน้ำแน่
ศูนย์ แปดศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า หก หนึ่ง สอง ครับ
สายใหม่แท้ฮอยโย
<laughs>
<laughs> ผมบอกเลยนะครับพี่น้อง คันพี่น้องพลาดตัวนี้กับกะจีว่าตัวไหนเนาะ
ครับ
ก็ต้องรออีกโดนเลยแหละครับ
หาง หางท้ายได้เบิดครับ
อ๋อถ่ายกับเปิดได้พี่น้องโคนหางใหญ่หางยาวหางลึกคัก
ครับ
ฮอยโยรับ ประกันทุกอย่างเนาะ
รับประกันทุกอย่างครับผม บ่รับประกันแต่ท้องเพราะยังไม่ให้ตรวจ
ครับ โอ้แต่ว่าเพิ่นใหญ่คักไหมฮอยโยผมมักเลยเหรอครับ
แม่นครับ
โอ้มันหายากเลยครับ
กระดูกดี
โอ้ตะกี้ผมก็ว่าผมซื้อขามสองแสนเลยครับ
ครับผม
รุ่นนี้เลยครับ โอโอเคครับฮอยโยครับขอบคุณหลายๆครับที่เอาควายดีควายงามมาแบ่งปันครับไปไปเบิ่งตัวใหม่ครับ
ครับ
ครับพอโยตัวนี้คือตัวที่สองเนาะ
ตัวที่สองครับผม
รายละเอียดเป็นมาจากไหนครับ
ตัวนี้เป็นแม่ท้องครับผมสูงร้อยสามสิบเจ็ด ตัวนี้ท้องเพชรตะวันได้หกเดือนครับ
เพิ่นก็สูงสูงกว่านั้นครับ
สูง <laughs> ประกันไว้ครับประกันไว้
<laughs> บ่ บ่แปดร้อยสี่สิบไปเลยครับ
แม่นครับผม
ว่าก็สูงสูงเลยนะครับ โอ้ย
ประกันไว้ต่ำๆครับผม
ร้อยสามสิบเจ็ดเนาะ
แม่นครับ
ฮอยโยรับประกันไว้นะครับ
ครับ
ท้องเพชรตะวันไว้พร้อม
ครับหกเดือนครับ
หกเดือนแล้ว
ครับผม
ฮอยโยรับประกันเนาะ
รับประกันเอกสารครบครับ
รับประกันท้องเนาะ เบิ่งบันถ่ายแล้วครับพี่น้อง
เอกสารครบ
โอ้บันถ่ายก็เปิดครับเปิดแน่พี่น้อง
เปิดครับผม
โอ้กันอ้วนมานี่บ่บ่ธรรมดาเลยครับพโย
แม่นครับผม
หัวนอกหัวนมครบเนาะ
ครับคำโคกครับ
ขาทุกขาถอนบ่มีดอก
ครับประกันครับผม
แต่นี่เขาซื้อว่าขาทุกขาถอนนะบ่ซื้อดอกเนาะ
บอครับ
<laughs> อ่ะขอเบิ่งหน้าตาชัดๆครับ มีตาแต้มใหญ่นะครับ พี่น้องแก้มจ้ำคอสองอ่องนะครับถุงน่องขาว
ครับผมครบ แม่นครับ ครับ
กีบเล็บเพิ่น หนาพี่น้องแล้วก็แข้งขาสะไดเลยครับ
นะ
อันนี้เพิ่นได้ลูกแรกลูกสองครับ
ลูกสองในท้องครับผม
ลูกที่สองเนาะ
ครับผม
ตัวนี้นี่ฮ้อยโยว่าเพิ่นจะมีจุดดีจุดเด่นไหนครับ
ตัวนี้นะครับการทรงลูกทรงลูกดีครับตัวนี้ แล้วก็ข้อหนาครับวงเขาสวย ลำโตเง่าร่องแต่ความอ้วนหน่อยนึงครับ
เนาะฮ้อยโยเนาะ
แม่นครับ
ควายเป็นตะเลี่ยงไหมครับพี่น้องเพิ่นกะกะถามว่าสูงบ่กะกะค่อนข้างสูงนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าเพิ่นกระเด่นเรื่องความยาวมากกว่านะครับ
แม่นครับ
หน้าตาเพิ่นก็ใส่ได้เลยครับกระดูกแข้งขาไม่ต้องห่วงครับ ราคานะครับฮ้อยโย
สามหมื่นหนึ่งพันบาทครับ
อันหนึ่งพันนี่ให้ต่อเลยครับ
ให้ต่อครับผม
<laughs> ไอ้แว่งหลุดฟังสามนี่พอสิได้ป่ะครับ
<laughs> ได้ครับผมได้ครับ
ได้เนาะ
จึงโทรมาต่อครับผม โทรมาคุยได้ครับ
โอ้แมนแมนแมนพี่น้อง กะถามว่าควายเป็นตะเลี่ยงบ่บ่ต่อมเบิงเนาะพี่น้องเนาะกะค่อนข้างจะเป็นตะเลี่ยงกับ กับราคาที่ฮ้อยโยเปิดไว้นะครับ
ครับท่องกับท่องกับกล้วยยักษ์ครับ
อ่า โอ้ผสมเพชรตะวันไว้เนาะควายยักษ์เนาะ
ครับผมครับ
ครับคันพี่น้องอยากได้พันธุกรรมของ เพชรตะวันนะครับ
ครับ
ราคาในราคานี่เนาะ
แม่นครับ
ก็สามารถต่อรองกับฮ้อยโยโดยตรงพี่น้องสู่เท่าใดไว้เท่าใดก็ค่อยสอบถามกับฮ้อยโยโดยตรงเด้อพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวขอรายละเอียดเพิ่มเติมอีกจักน้อยครับฮ้อยโย
ครับผม ควายตัวนี้นะครับ สูงร้อยสามสิบเจ็ดครับท้องที่สองกับเพชรตะวันได้หกเดือน เปิดราคาไว้สามหมื่นหนึ่งพันบาทครับ
ราคานี่น่าจูงใจมากเลยพี่น้องเพชรทองเพชรตะวันพร้อม
ครับผม
โอ้สุดยอดครับฮ้อยโยขอบคุณครับไปเดี๋ยวเบิ่งตัวไม้ครับ
ครับผมครับ ครับ
อาโยครับอันนี้คือคมที่สามเนาะ
ครับผม
ละเอียดเป็นมาจังใดเพื่อเข่าเงาเลยครับ
ตัวนี้เป็นควายสายอีสานร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ กับลูกไส้ปังแปดริ้วสามเดือน ในท้องอ่าเพิ่งผสมอ่าเพชรเจริญได้หาหกมือนี่ครับผม ความสูงร้อยสี่สิบครับ
เพิ่นเป็นควายเราเกาอีสานเนาะ
เราเกาอีสานครับผม
ก็จะเป็นควายที่โค้งไงเข่าเงาเด้อพี่น้อง
แมนครับ
อ่าการส่งลูกนี่ บ่าวต้อมเห็นคร่าวๆเนาะพี่น้องเนาะค่อนข้างจะส่งลูกไปทางอ่าแข้งขาเงาพี่น้องแล้วก็ลำตัวเงาพร้อม
แมนน้ำนมดีครับ
โอ้ยเข่าเงาพี่น้องโอ้ขันผู้ใดมักอนุรักษ์เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับสายอนุรักษ์ครับสายนี่
เนาะ
อายุบ่หลายเด้อครับแต่ว่าเขาเหี่ยว
บ่เพิ่นเป็นควายเก่าเข่าหยวกใช่ไหมครับ
แม่น ครับผม
นี่แหละพี่น้องก็จะเป็นหัวกะโหลกใหญ่ๆเข่ายาวๆนะครับ
ครับ
ปาดปากใหญ่เนาะฮะโย
ปากไงกินหนาเก่งครับ แต่ว่าเป็นควายฝูงไงครับควายตัวนี้
ฮะโยไปแยกมาเนาะ
แม่นครับไปแยกมา
ป้าพี่น้องกันพี่น้องมีหญ้าหลายๆหรือว่าพี่น้องมีที่กว้างๆเอาเพิ่นไปปล่อยเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ไปปล่อยเลี้ยงให้เพิ่นกินหญ้าตามธรรมชาติเนาะ
ครับ
เพิ่นเป็นควายที่เราก็เบิ่งเราเชื่องคักพี่น้อง
แม่นครับ
ก็จะเป็นสไตล์แบบยาวๆนะครับ <laughs> แข้งขายาวๆนะครับ
ครับ
บักหลาพี่เร็วๆมาหาแม่เร็ว ไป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  อันนี้ลูกสาวโอ้ลูก
ลูกชายปังแปดริ้วครับ
ลูก ลูกซ้ายเนาะ
ครับผม
ลูกซ้ายปังแปดริ้วเด้อพี่น้อง
ครับอายุสามเดือนครับ
โอ้การส่งลูกเพิ่นกะใส่ได้เด้ห้อยโยครับ
ครับผมแมนดอกเขาไง
กระดูกแข้งขาเพิ่นยาวพี่น้องสามเดือนแท้อยู่ห
แมน้ครับแมนครับครับ
อยโย เนาะประมาณนี้เลยแหละครับพี่น้องควายสามเดือนก็บ่น่าจะเกินนี่เขาออกน้อยๆสิแหละครับ
ครับผม
อืม
ตัวนี้เป็น
ราคาได้ครับห้อยโยเปิดไว้ยังไงครับ
เปิดไว้สองหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
กะซ้ำราคาเนื้อเนาะห้อยโยเนาะ
แมนต่อรองได้ครับผม
ครับมันกับไม่ได้เกินราคาเนื้อหลายได้พี่น้อง
ครับ
ควายแม่บอกไงแล้วก็ลูกเดินตามพร้อมนะครับ
ครับผม
กะพี่น้องขันพี่น้องท่านใดมีทุนหน่อยๆผมแนะนำกะเป็นแม่นี่แหละครับเอาไปอ่าเลี้ยงไปพัฒนาต่อกะตัวลูกเพื่อนนี่ใหญ่ขึ้นมาก็ขายเป็นทุนไปเนาะ
แม่นครับ
แม่เพื่อนก็เป็นกำไรนะครับโอ้
แม่ก็สูงร้อยสี่สิบ
โอ้แม่ใหญ่ผุนเนี่ยห้อยโยครับแม่ใหญ่เลยครับ
โค้งดีครับ แม่นครับ
แต่เพื่อนจะขาดน้ำเลี้ยงเพื่อนจะจ้อยนะพี่น้อง
ขาด <laughs>
โอ้ลูกซ้ายเพื่อนแม่พี่น้องกับแข้งขายาวดีอยู่ครับ
ครับผม
โอ้ยใครเป็นลูกสาวนี่ว่าเปิดราคานี่เนาะ
แม่นครับแม่น <laughs>
<laughs> โอ้แข้งขายาวดีเลยพี่น้องอายุได้วัดประมาณไหนแล้วครับเนี่ยครับ
ลูกบ่ได้วัดครับวัดแตะแม่แม่ร้อยสี่สิบ
โอ้ควายกับสมบูรณ์แบบเบิดทุกตัวได้พี่น้องแต่ว่าเพียงแค่ว่าเพิ่นจะขาดน้ำเลี้ยงเพิ่นจะจ้อยนะครับ
ครับประกันประกันตำหนิทุกอย่างครับผม
อืมลูกซ้ายเพิ่นก็เชื่องคักนะครับให้ท่ายดีๆเลย
เชียงดอกเขาเบื้องดอกเขาเลยครับค่อยสามเดือน
เนาะฮอยโยเนาะก็ถือว่าเพิ่นส่งลูกนะครับบ่อีกอย่างหนึ่งกับแม่เพิ่นเป็นควายเขาหยวกไหมครับเพิ่นก็อาจจะได้หยวกคือแม่เพิ่นนะครับ
แมน ส่งลูกโอ้ แมนครับแมน ครับ
เดี๋ยวเราขอทวนละเอียดเพิ่มเติมอีกจากรอบครับฮอยโย
ครับผมกล้วยตัวนี้เป็นไซส์อีสานนะครับ สูงร้อยสี่สิบกับลูกไส้ปังแปดริ้วครับผมเปิดไว้สองหมื่นเจ็ดพันบาท
ฮอยโยก็เปิดไปเพื่อต่อแล้วเนาะ
แมนครับแมนต่อได้ครับต่อรองได้
โอ้
ถ้ามักโทรมาต่อเลยครับผม
กะพี่น้องครับผมจะแนะนำจังซี่เนาะขันพี่น้องมีทุนหน่อยเนาะทุนบ่หลายผมก็แนะนำแม่โคมแบบนี้แหละครับคือเพิ่นได้ลูกเดินตามพร้อมเนาะพี่น้องก็เลี้ยงลูกใหญ่เพิ่นเราก็ขายเป็นทุนไปเนาะ
แมน ครับ
อืมควายเพิ่นก็บ่ได้ขี้ไล่เด้พี่น้อง
ว่าครับกินยาปกติครับเก่ง
โอ้เป็นตะเลี้ยงนะครับก็สมราคาเลยแหละฮอยโยครับ
ครับผม
เพิ่อๆเกินราคาพร้อมครับโอ้แม่เพิ่นโอ้แม่เพิ่นใหญ่เด้พี่น้อง
เกิน <laughs> ครับ
อืมเบิดไปฮอยโย
ชุดนี้เบิดแล้วครับผม
เบิดแล้วเนาะเอาสั้นให้ฮอยโยถิ่มที่อยู่และเบอร์โทรถ่ายคลิปอีกสักครั้งหนึ่งครับ
ครับผม เบอร์โทรเบอร์โทรศูนย์แปดศูนย์หนึ่งเจ็ดสามเก้าหกหนึ่งสองครับอยู่บ้านหนองปลาขาวตำบลหนองสวรรค์อำเภอเมืองหนองบัวลำภูครับผม
ครับขอบคุณหลายครับฮอยโยที่เอาของดีของงามมาแบ่งปันให้พี่น้องได้ไปเลี้ยงไปพนาต่อเนาะ
ครับผม ครับ
ครับผมคลิปนี้มีสำนีก่อนนะครับครับสำหรับคลิปนี้ผมบอตอมและฮอยโยนะครับก็ต้องขอลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ครับผม